Bangkok Thailand เส้นใหญ่ กระเทียม ใส่เยอะหน่อยนะ เพื่อความอร่อย ผักคะน้า เครื่องปรุงเตรียมไว้ละ ใส่พริกไทยด้วย ดูไข่สองฟองอะเนี่ย เจอไข่แฝดนานๆเจอทีก็เลยถ่ายให้ดูซะหน่อย กระเทียมลงผัดให้หอมก่อนหรือว่าออกกึ่งเจียวอะจ้ะ ถ้าจะให้ดีก็อาจจะเป็นน้ำมันหมูน้ำมันไก่หรือว่าน้ำมันรำข้าวนะ จะหอมยิ่งขึ้นไปอีกนะ หมูที่ หมักเครื่องเพราะว่าเราทำกินเองไงคะ ไอ้ดานี่เอาทุกอย่างรวมๆแล้วก็ หมักไปเลย เดี๋ยวบอกว่าใส่อะไรบ้างนะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวน่าจะเติมซีอิ๊วหวานอีกนิดนึง พอหมูสุกดีเราก็จะชิม นะ ให้รสชาติค่อนข้างเข้มข้นอร่อย เข้มข้น เพราะว่าเราจะเติมเส้นกับผักอีกจ้ะ ถ้าแห้งไปก็ ใส่น้ำ สักหน่อยได้จ้ะ มีน้ำซุปได้ก็ยิ่งดี ตอนนี้คือชิมแล้วรสชาติ อร่อยเข้มข้น จริงๆน้ำตาลใส่เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่จ้ะ เมนูนี้หนักหน่วงนะคะ ไม่ใช่เมนูเพื่อสุขภาพนะ ปริดาจะปรุงในกระทะเลยนะคะ พริกป่น น้ำส้มสายชู คลุกเคล้าในกระทะเรียบร้อย เสิร์ฟกินเลย ไม่ต้อง ปรุงอีกแล้ว <laughs> วันนี้มีไข่นะคะ คราวที่แล้วทำ ไม่มีไข่ โถ อาจจะตักดูเกะกะนิดหนึ่งเพราะว่าอะไร โอ้มันโดนต้นไม้พี่น้องจ้า โดนต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้ไหม้หมด มาดูหน้าตาใกล้ๆนิดนึง หอมน่ะ ผัดซีอิ๊วนี่คือ ความอร่อยนี่คือความหอมนะด้วยอร่อยแล้วก็ จริงๆปรุงเยอะนะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานผัดซีอิ๊วกับปาริดานะคะ อาหารกลางวัน อาหารกลางวัน น้ำเหรอ เอาไหมอ่ะ น้ำ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อาหารพร้อม คนทานพร้อมยังคะ มาเร็ว มาเร็ว กินเลย กินเลย ไม่ได้ลงไปเก็บดอกไม้ ดอกลีลาวดี อยู่ข้างล่าง ไม่ได้ลงไปข้างล่าง <laughs> ผัดซีอิ๊วเนี่ย มันก็จะมีทั้งเส้นทั้งน้ำมันเนาะ เครื่องปรุงเยอะ เป็นมื้อที่กินเพื่อ ความอร่อยปาก เนาะ ไม่ใช่เพื่อสุขภาพ แล้วก็ไม่ควรจะทานบ่อยนะคะ แนะนำเฉยๆตัวเองทำไม่ได้ทักอย่าง กินผัดซีอิ๊วแล้วก็ไปกินขนมอีกนะไปได้ไง เอาชามมาเอาเครื่องปรุงใส่ ก็จะมีน้ำตาลทราย เยอะหน่อยนะคะ1ช้อนโต๊ะเต็มๆเลยล่ะ น้ำมันหอยแล้ว ค่อนช้อน โต๊ะ ซีอิ๊วดำหรือว่าซีอิ๊วหวานพอประมาณ เติมรสดีนิดผงชูรสหน่อยเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันอร่อยจากอันไหน ซีอิ๊วขาว เพื่อเพิ่มความหอมของถั่วเหลือง แต่วันนี้ แอบใส่ซอสฝาเขียวไปนิดนึง เพิ่มความหอม ฮอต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 ร้อนร้อน เดี๋ยวไปดาจะให้เทคนิคนิดหนึ่ง อันนี้ไปถามจากคนที่เขาขายราดหน้าหรือว่าผัดซีอิ๊วมานะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเส้นที่หั่นเป็นชิ้นแล้วเราต้องมาลอกออกจากกันใช่ไหมมันลอกยากมากนะ เขาไปซื้อ <coughs> แบบเส้นใหญ่ที่ยังไม่หั่นอ่ะ แบบเหมือนฝาบ้านมาเลยอ่ะ แผ่นเท่าชามอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอามาลอกออกจากกัน ใส่กระมังแล้วก็มานั่งหั่นทีเดียวแล้วเส้นมันจะไม่กอดกัน เขาอาจจะคลุกเคล้าน้ำมัน พืชอีกสักเล็กน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ลองดูลองดู ถ้าเราไปซื้อเส้นที่เขาหั่นมาแล้วอ่ะ เราต้องมานั่งแยกเส้นเนี่ย ไม่ไหวนะคะ แต่คิดว่า อาจจะมีวิธีแยกเส้นหรือเปล่า ไม่รู้แยกไง มันก็น่าจะแยกยากอยู่นะคะ ถ้าทำระดับทำขายอ่ะ โอ้อร่อยจริงๆ ทั้งหอมทั้งอร่อย ถึงว่าต่างชาติพากันชอบ นำหน้าต้มยำกุ้งไปแล้ว นำหน้าผัดไทยไปแล้ว โหเส้นนี่ อร่อยอร่อยเนาะเขาจะเหนียวนุ่ม อร่อย พริกไทยนี่ก็สำคัญนะคะ ใส่เยอะอยู่ค่ะ น้ำตาลทรายกับพริกไทยเนี่ยใส่ค่อนข้างเยอะ พริกไทยไปดาใช้พริกไทยดำ นะ บดใหม่ๆ เนี่ยมันยิ่งหอมอร่อยไปอีกเนาะ พริกไทยดำบดใหม่ๆเลย อร่อยมาก อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ ถ้าเขาผัดชำนาญเขาก็จะผัด ดูหน้าตาดีไข่มีเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้า Thanks so much everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. This is called ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว Very yummy. See you next video. Bye bye. Bye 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 bye.